ซังรู้ไหมวันนี้เราจะทำอะไรกัน
ฮะวันนี้เหรอ ไม่รู้เลย มาเห็นแค่มีโน้ตบุ๊กอยู่อันเดียว
จำได้ไหมวันก่อนเราถ่ายอะไรกัน
อ๋อวันนู้นเหรอจำได้
วันนี้จะให้ซังดูเป็นครั้งแรก
อ๋อจริงเหรอ ฟังดูได้จริงๆเหรอแล้วป๊าป๊ากับพ่อพ่อยังไม่ได้ดูเหรอโอ้ แล้วเขาจะน้อยใจฟังไหมอะ
ดูแล้วจะได้ไปอวดพ่อๆกับป๊าป๊า
อ้าวโอเคเดี๋ยวฟังไป spoil นะว้าวว้าว ว้าวพร้อมแล้วฮะ ว้าว
POLCA polcasan
เข้า
POLCA polcasan
นิว
POLCA
เต และนิว POLCA
polcasan
เตนิวไป เตนิวเตนิว เตนิวเตนิวโพกาซังเตนิว โพกามามามาพบซัง โพกามาหาซังเตนิว โพกามามามาพบซัง มาพบกันที่โพกาแฟมมิทติ้ง เดมยองกร โพกาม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 าเจอซังเตนิวโพกาแฟมมิกาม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 าเจอเตนิวซัง โพกาโพกามาเจอโพกาซัง เตนิวเตนิวโพกาแฟมมิทติ้ง
Polka Fan Meeting, Saturday, 28th February 2026, Union Hall, Union Mall, and Worldwide Live Streaming via TTM Live. Tickets are available on the 10th of January 2026 at Thai Ticket Major.
ฟังและคุณยายกับเจเจอยู่ที่ยูเนียนมอลนะคะบ๊ายบาย สนุกจังเลย ชอบที่สุดเลยฮะมันเป็นคลิปแรกของฟังเลยที่จะได้ถ่ายแบบนี้ ตื่นเต้นที่สุดเลยฮะที่จะได้เจออุญญากับเจเจที่งานแฟนมีแล้วมาพบกับฟังป๊าป๊าเจและพ่อพ่อนิวมาเจอกันวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะบ๊ายบาย
Tickets are available on the 10th of January 2026 at Thai Ticket Major.
ฟังปิดจูมุเลยลูก ปิดจูมุเอ้ยโป
ใจในหนู เหลือเกิน ยายสั่งดาวดวงน้อยที่เปล่งประกาย
ว่าเน็ตนี่คืออะไรคือนี่คือเล่นเกมใบ้คำ หนึ่งสองสามลูก
You go, you bring joy and happiness ยายสั่ง
เอ้ยเก่งไหมถูก
โพกาซังดวงใจ
ป๊าพ่อพ่อรู้ไหมอุนยายเจเจ อยู่ตรงนี้ คอยส่งยิ้มให้หนู ความสุขของซังในปีนี้เหรอ Polcasan little champion, little hero, wherever you go, you fill our hearts with love. ทุกๆคนแล้ว รวมถึงป๊าป๊าและพ่อพ่อรวมถึงทุกคนในตึก GMMTV รักซังฮะ Orca baby, we love you. ประมาณนี้เลย Love, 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 we love you. We love you. Polcasan, we love you the most. Polcasan.